ตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านอาจารย์พยงค์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อยากสัมภาษณ์นิดนึงครับความพร้อมก่อนเกมที่จะเจอกับเชียงรายครับผม
ครับก็พูดถึง เกมที่เราจะออกไปเยือนเชียงรายก็ถือว่าเป็นเกมที่คิดว่าก็น่าจะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเราไปเล่นในบ้านของทีมซึ่งตอนนี้อยู่ในโซนแดงอยู่เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นงานง่ายสำหรับเราแน่นอนเพราะฉะนั้นผมว่าคงจะต้องเตรียมทีม ความพร้อมนะ ให้มากที่สุดนะในเกมนี้ ก็ห่วงเหมือนกันนะในหลาย ๆ เรื่องเพราะว่า ฟุตบอล ในเลขที่2เนี่ยเล่นยากจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆเพราะเนื่องจากว่าเราเจอโซนขีดแดงเนี่ย ตั้งแต่ทำฟุตบอลมาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดันครับเพราะว่า ผู้เล่นเราก็คิดว่า เป็นอะไรที่ อาจจะง่ายแต่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่งานง่ายเพราะ การที่เราออกไปเป็นทีมเยือนกับทีมที่ อยู่โซนอันตรายเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเน้น เป็นพิเศษสำหรับเกมนี้ครับ
อาจารย์มีอะไรฝากถึงแฟนบอลนิดนึงครับ
ก็อยากจะฝากแฟนบอลนะครับว่ายังไงก็ เชียร์แล้วก็ส่งแรงใจไป ให้กำลังใจพวกเรานะครับแต่ถ้ามีโอกาสนะครับมีเวลาถ้าเกิดว่าไปให้กำลังใจ พวกเราถึงขอบสนามก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่า ท่านคือขวัญกำลังใจที่ดีเป็นกำลังใจที่ดี สำหรับ ทีมอยู่แล้วครับ ก็ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับแล้วก็วันเสาร์นี้เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
และที่สำคัญนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือกำลังใจของพวกคุณส่งกำลังใจไปเยอะนะฮะให้กับสุพรรณบุรีเพื่อไปเก็บ3แต้มที่เชียงรายนะครับขอบคุณมากครับ